หิวแล้วจ้าบรรยากาศฝนตกแบบนี้วันนี้ต้องจัดชาบูกันสักหน่อยที่ยูกาตะชาบูร้านโปรดของเราเองค่ะแต่เอ๊ะเปิดประตูเข้าไปบรรยากาศเปลี่ยนไปใช่แล้วค่ะที่นี่เป็นสาขาใหม่นะสาขานี้เขาจะมีบุฟเฟ่แบบพรีเมียมให้เราเลือกด้วยนะคะ
เราอยู่กัน ค่ะ สัก
ราคา 369 รวมน้ำแล้วไม่จำกัดเวลาคุ้มมากซึ่งผักสดของกินเล่นและหมูต่างๆ
ซึ่ง
ก็ยังมีให้เลือกตักเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมเติมคือพิกัดอยู่คำเที่ยงมีที่จอดรถเยอะมากแถมร้านเปิดตั้งแต่
เพิ่ม แถ
11โมงครึ่งจนถึง5ทุ่มส่วนน้ำจิ้มที่นี่เขาก็มีให้เลือกถึง
ส่วน
6 แบบเลยนะคะ แต่เราก็ยังมอบใจให้น้ำจิ้มสุกี้และน้ำจิ้ม3รสเหมือนเดิมคอสไลด์กับ3ชั้นสไลด์เขาก็เตรียมไว้ให้ในตู้แล้วนะตักง่ายมากทุกคนอยากกินเท่าไหร่ก็เอาเลยจ้ะแม่ของกินเล่นก็มีนะทั้งไก่ทอดเกี๊ยวทอดเฟรนช์ฟรายหรือว่าจะกินข้าวก็ได้กระเทียมไปด้วยหอมๆ station น้ำก็มีครบทั้งโซดาน้ำชาน้ำหวานเนื้ออันนี้จะอยู่ในชุดพรีเมียมนะคะ
สัน ของ ราด หอม เซ็ต
ribeye ใบพายเนื้อโหนกทุกคนจะบอกว่ามันตรงปกมากเหมือนในรูปถ้วยนี้คือห้ามพลาดเลยค่ะน้ำจิ้มหม่าล่าอยู่ในเซ็ตพรีเมียมนะโคตรอร่อยจิ้มงาก็มาด้วยนะคะ
เป๊ะ น้ำ
และนี่ก็เป็นเส้นหนึบกับฟองเต้าหู้แถมกุ้งขาวที่แกะมาให้แล้วแกมันเลิศ love ที่สุดคือแซลมอนดองค่ะทุกคนมันสดมาก
ที่ อร่อย
ลืมบอกไปเลยที่นี่เขามีน้ำซุปให้เลือกถึง4น้ำเลยนะคะ เราจัดน้ำดำกับน้ำหม่าล่ามาเพราะว่ามันเด็ด ส่วนอันนี้ไม่รู้เรียกว่าเส้นอะไรนะคะ แต่เราชอบที่สุดในโลกล่านภาลัยต่อกันที่ของหวานค่ะไอศครีมกับเฉาก๊วยเนี่ยห้ามพลาดเลยนะเฉาก๊วยคือดึงดั่งมากยูกาตะสาขาใหม่เขาเลิศอย่าลืมแวะมาลองนะ
มา อยู่